ต่อหัวใกล้เคียงกับประเทศไทยมากสุดนะครับในขณะที่ประเทศไทยนะครับ
วันนี้สนามหลวง tv.net นะคะพามา เวทีของ
จ่ายเพียงแค่
นักศึกษานะคะ เป็นการ
2.3% ต่อ GDP เท่านั้นนะครับพี่น้องลองดูนะครับในขณะที่ประเทศเรามีคนที่รวยอันดับหนึ่งของโลกแต่จ่าย
อภิปรายนอกสภานะคะว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจนะคะ ตอนนี้น้องนักศึกษากำลังพูดอยู่
เพื่อสวัสดิการจ่ายเพื่อความอยู่ดีมีสุขของ
เรามาฟังว่าน้องเขามีความคิดเห็นยังไงกับรัฐบาลการบริหารงานของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ประชาชนนะครับ ให้เพียงแค่
และเดี๋ยวเราจะพาชมบริเวณรอบๆนะคะซึ่งวันนี้ก็คิดว่าคนเสื้อแดงก็ไม่น้อยนะคะ
2.3% นะครับน้อยกว่าเม็กซิโกนะครับซึ่งเป็นประเทศที่ อยู่ในกลุ่มประเทศ
เดี๋ยวเจอกันอีกที
กำลังพัฒนาเหมือนลงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้เราพอเพียงนะครับเรามีชีวิตที่ไม่เป็นสุขเรามีชีวิตที่อับเฉาเรามีชีวิตที่เศร้าเรามีชีวิตที่จนเรามีชีวิตที่เจ็บต้องกินเหล้าออกไปทะลวงฟันรู้จักคนแรกที่ถูกหลอกให้ไปตายไหมครับ พี่น้องรู้จักไหมครับ รู้จักในนายเหม็นนายดำนายเขียวรู้จักไหมครับไม่มี นะครับ ประวัติศาสตร์นะครับต่อไปรู้ว่านะครับรู้ว่า คุณค่าของนะครับ ศรัทธาในเรื่องของความยุติธรรมความเป็นธรรมนะครับจึงเกิดมาเป็นรัฐสวัสดิการทุกคนในสังคมประชาชนในสังคมมีความสุขนะครับแต่พี่น้องดูเถอะครับ ในขณะที่พวกเสื้อแดงพวกเราถูกฆ่าถูกปราบถูกวิสามัญฆาตกรรมหมู่กลางกรุงนะครับคนกลุ่มหนึ่งนะครับกลับไปโอดครวญกลับไปไว้อะไรกับตึกนะครับพี่น้องดูเห็นความต่างไหมครับว่าเราจะสร้างรัฐสวัสดิการแน่นะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับต้องเก็บภาษีมรดกนะครับเป็นที่เรื่องน่าแปลกมากนะครับ นายกรนะครับจาติกาวานิชนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ บอกในเรื่องของความเป็นมนุษย์ทุกคนเท่าเทียมกันเชื่อเรื่องของความเป็นธรรมนั่นเป็นส่วนหนึ่งของไอเดียนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องการเมืองนะครับ ต่อรองกับนายทุนต่อรอง
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราได้มาเจอกับเสื้อยอดฮิตในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพากันไปดูนะคะว่าเป็นเสื้อตัวไหน นี่เลยค่ะ เป็นเสื้อตัวนี้นะคะ ต้องมีนัยยะในเสื้อตัวนี้ เพราะฉะนั้นขอถามว่าเสื้อตัวนี้ จะบอกอะไรคะ
คือเสื้อตัวนี้ ความหมาย ลึกซึ้งมากครับ112จริงๆแล้ว112ในมาตรานี้ มันบอกหมดทุกอย่างครับ ว่า สิ่งที่ถูกต้อง กับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง การบิดเบือน การ ลิดรอนสิทธิของเสรีของ ประชาชน การลิดรอนความคิด การบิดเบือน การพยายามปิดบังว่าประชาชนมีสิทธิ์คิดไหม จริงแล้วประชาชนมีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ ที่จะสงสัย มีสิทธิ์ถาม โอเคแล้วครับ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะ เราก็มาเจอคนเสื้อแดงอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายนะคะคราวนี้ไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงนะคะเสื้อแดงมีผู้ชายด้วยเดี๋ยวเราจะไปคุยกับคุณพี่เขาดูนะคะว่าเขามาที่นี่มาทำอะไรนะคะ สวัสดีค่ะพี่ พี่มาที่นี่มาทำอะไรที่นี่คะ
ฟังปราศัยครับ
และทราบข่าวว่ามีปราศัยจากไหนคะ
นี่ฮะ
ค่ะ ว่ามีที่เนี่ยค่ะ วันนี้
อ๋อพอดีวันนั้นไปที่ทุ่งคุ เขาบอกว่าวันที่5อาจารย์สมบัติจะมาพูดที่นี่อ่ะ
ค่ะแล้วได้ฟังไปยังคะอาจารย์สม
ก็เลย ยังไม่ได้ฟังเลยฮะ
ยังไม่ได้ฟังจะรอไหมคะ
ก็ต้องรอดีครับ
โอ้โห เห็นไหมคะ เราเหนียวแน่นเสมอ เอาละค่ะงั้นรบกวนแค่นี้นะคะ